นะคะที่ตุ๊กทาบทาม มาเป็นจิตอาสานะคะคนแรก ของศูนย์นะคะตั้งแต่ปี 5455 นะคะอาจารย์ใช่ป่ะ54ขอไมค์อีกตัวได้ไหมคะ ขอไมค์อีกตัวได้ไหมคะ ค่ะ แล้วอาจารย์คิดยังไงอยู่ๆโหตุ๊กไปอยู่ๆก็เอ๊ะ อยู่ๆเชิญยังไม่เห็นศูนย์เลยใช่ไหมคะช่วงนั้น ให้เล่าประสบการณ์นิดนึง
ก่อนที่จะมีการก่อตั้งศูนย์ ส่งเสริมสุขภาพ ตรง ไฟแดงสามแยกไฟแดงสนามบินน้ำนะครับ คุณตุ๊กก็ไปติดต่อผมว่าตอนนั้นผมสอนอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะ เป็นจิตอาสาของพระโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าสอน line dance พร้อมทั้งลีลาศด้วย คุณตุ๊กไปติดต่อว่าถ้าศูนย์เสร็จแล้วอยากจะขอเชิญมาเป็นอาสาจิตอาสาที่ศูนย์ได้หรือไม่นะ ผมก็คิดอยู่1 วินาทีก็บอกตอบตกลงนะ เพราะว่า โอกาสที่จะทำให้ชาวนนทบุรีมีสุขภาพแข็งแรงเนี่ย ก็มีโอกาสนี้โอกาสเดียวนะเพราะว่าที่อื่นนี่ยังไม่มีเลยนะครับสมัยนั้นนะครับ ก็ได้มาช่วยจนกระทั่งพอศูนย์เสร็จเราก็มาอยู่กันตั้งแต่ตอนต้นเลยนะก็มีความสุขนะได้พรรคพวกได้เพื่อนฝูงได้ญาติมิตรจากจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงมาออกกำลังกายกันที่นั่นนะ การ line dance เนี่ยเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง นอกเหนือจาก แอโรบิกนอกเหนือจากไทเก๊กนอกเหนือจากอะไรต่ออะไรทั้งสิ้นแต่การออกกำลังกายชนิดนี้เนี่ยอยากให้ท่าน ผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านนะอย่าอยู่ที่บ้านเลยนะออกมาอยู่ร่วมกันกับกลุ่มพวกเพื่อนๆแล้ว มี โอกาสที่จะได้ออกกำลังกายได้สังสรรค์ได้แฉ แลกเปลี่ยนความรู้อะไรต่ออะไรกันและที่สำคัญที่สุดก็คือจะทำให้ไม่เฉานะครับอยู่บ้านนั่งดูทีวีเฉยๆเนี่ยจะเฉาไปตลอดนะ ผมมีเพื่อนอยู่หลายคนที่เกษียณออกมาแล้วไม่ได้ไปไหนนะอย่างเงี้ย อีกไม่กี่ปีก็ไปก่อนเพื่อนเลยนะหลายคนในรุ่นผมเนี่ยไปก่อนเพื่อน เยอะเลย แต่การออกกำลังกายดังกล่าวเนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีนะก็ควรจะมีการ ก่อนที่จะออกกำลังกายต่างๆก็ควรจะมีการ warm นะซึ่งการนี้เราเรียก warm up นะก็จะมีการออกกำลังกาย เล็กๆน้อยๆก่อนเพื่อให้ร่างกายเราปรับสภาพนะ
ค่ะ แสดงว่าวันนี้ไม่โชว์ line dance
โชว์เหมือนกันแต่จะโชว์ไปอีกแบบหนึ่งซึ่งจะเป็นแบบไหนก็เดี๋ยวได้ชมนะครับในลำดับที่3เดี๋ยวผมถามหน่อยลำดับที่3นี่คือลำดับที่ต่อจากลำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือเขาลำหนึ่งลำสองแล้วก็ต่อมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเตรียมไว้นะ เตรียมตัวไว้เลยนะ
เตรียมตัวไว้เลย
แต่ก่อนหน้าที่จะถึงอันนี้ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยมาวอร์มหน่อยนะครับเป็นการออกกำลังกายที่ เพื่อเตรียมที่จะออกกำลังกายในจังหวะใน จังหวะอื่นๆและใช้เวลานาน เวลาออกกำลังกายในส่วนใหญ่ก็จะครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะแต่ตอนนี้เราจะวอร์มประมาณ8 นาที 9 นาทีเท่านั้นนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรคะอาจารย์เรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่า 12 ท่าของการออกกำลังกายในการที่จะอุ่นเครื่อง เพื่อที่จะให้
แล้วออก5 ท่าได้ไหม
นะ
ออก5ท่าได้ไหมคะ
ออก 5 ท่าได้นะครับแต่ว่า 12 ท่าเนี่ยเป็นที่ของเขากำหนดมาให้เมืองจีนนะเขาก็จะมีทั้ง ในส่วนของล่างทั้งช่วงล่างช่วงบนรวมทั้งคอรวมทั้งเอวต่างๆด้วยนะครับซึ่ง พวกเราเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะใช้เอวเนี่ยน้อยมาก เพราะฉะนั้นคราวนี้จะมาออกกำลังกายใช้เอวก็จะมีการหมุนเอวด้วยนะครับ
ไหนๆก็ออกกำลังกาย12ท่า ทุกท่านในฮอลล์ค่ะเชิญกลางเวทีเลยค่ะ
ใครอยากจะมาร่วมด้วยนะฮะเดิน
อย่าขยับก่อนนะคะขยับนิดนึงออกกำลังกายก่อนนะคะ
ทำตามผม เท่านั้นเองนะครับ เป็นการวอร์มออกกำลังกาย12ท่านะครับ
โอเคนะคะก็เดี๋ยวอาจารย์จะนำใช่ไหมคะจะนำให้ดูเดี๋ยวจะเพิ่งเปิดเพลงนะคะก็ไม่ใช่อาจารย์วันชัยท่านเดียวนะคะวันนี้เรามีจิตอาสา100 กว่าชีวิตค่ะ
หลายๆคนนะ หลายๆคนที่นั่งอยู่นะออกมาด้วยกันก็ได้นะครับไม่ยากดูตามเท่านั้นเองนะครับง่ายๆแล้วเราก็จะในแผ่นเพลงเนี่ยก็จะมีบอกว่าจังหวะแรกเป็นอะไรเป็นอะไรท่าอะไรนะครับ
ก็ลองขยับดูนะคะระหว่างนี้จะบอกว่าไม่ใช่ท่านอาจารย์วันชัยท่านเดียวนะคะมีทีมที่ก่อนที่จะสร้างศูนย์นะคะเราทาบทามมานะคะวันนี้ก็มีจิตอาสาหลายท่านนะคะที่มาช่วยการทำให้ศูนย์เรานะคะมีชื่อเสียงปัจจุบันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะอาจจะไม่ได้เอ่ยนามวันนี้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราเชิญชมรมเครือข่ายมาด้วยทั้งหมด46ชมรมนะคะอาจจะเป็นตัวแทนต้องขอประทานอภัยที่เราเชิญไม่หมดนะคะเพราะว่าเราคงโควต้าชมรมไม่กี่ท่านนะคะก็ เราก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะทั้งจิตอาสาทั้งสมาชิกในศูนย์แล้วก็ชมรมเครือข่ายที่เราสร้างให้ผู้สูงอายุเหมือนที่อาจารย์วันชัยบอกนะคะให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพดีนะคะก็ ตอนนี้ เชิญท่านหน้าเลยได้นะคะแต่สำหรับท่านที่ไม่ไหวนั่งเก้าอี้ก็ขยับมือขยับไม้ไปเลยก็ได้นะคะตอนนี้ก็มาออกกำลังกายก่อนที่เราจะชมการแสดงอีก10 กว่าชุดนะคะขอเชิญอาจารย์วันชัยตั้งอุตสาหะค่ะ
ท่ากายบริห 2 ท่า เตรียมพร้อม ท่าที่ 1 เหวี่ยงแขน 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 2 โยกเอว 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 3 ก้มเหวี่ยงแขน 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 4 ผ่าตู้ผายปอด 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 5 ก้มกดพื้น 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 ท่าที่ 6 กงสู้บิดเอว 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8ท่าที่7ควงแขน 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8หมุนกลับ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8หมุนกลับ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยน 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8หมุนกลับ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8ท่าที่8เหยียดขาสี่ทิศ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8เหยียดออกข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8ยืดเปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8ท่าที่ 9หมุนเอว 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8หมุนกลับ 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8ท่าที่ 10ยกเข่าเหยียดขา 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8ท่าที่ 11ยืนขาเดี่ยว 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8ท่าที่ 12ยืนเหยียดขา 1 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8จบท่ากายบริหารสองข้าง
กราบขอบพระคุณ